ก็ <coughs> จริงๆก็เริ่ม ทุกคนทราบดีนะครับว่าคุณแม่ดูแลผมทั้งเรื่องส่วนตัวแล้วก็เป็นหน้าที่ผู้จัดการมาตลอดนะครับในเรื่องงานนะครับซึ่งแม่ผมเก่งมากครับทำงานเพื่อผมมาตลอดเลยนะครับแล้วก็มาถึงตอนนี้ด้วยอายุเขาที่เพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับแล้วก็ แกก็มีความเครียดแหละครับเป็นเรื่องปกตินะครับความเครียดแล้วก็หลังๆเนี่ยก็มีคนที่ทั้งผมและแม่เนี่ยตกลงว่าเราจะมีคนมาช่วยดูแลเพื่อที่จะให้คุณแม่เนี่ยสบายขึ้นได้พักผ่อนมากขึ้นนะครับก็คือพี่โบเนี่ยแหละครับคนนี้แหละฮะแล้วก็ <coughs> หลังๆแกก็จะมีความเครียดจากเรื่องงานครับซึ่งผมก็เข้าใจมาตลอดครับผมแล้วก็ ประมาณนั้นครับก็จะมีเรื่องเล็กๆน้อยๆอะไรนิดหน่อยแล้วก็ตอนนี้ก็สบายใจครับอยู่ใน การดูแลของคุณหมอเรียบร้อยแล้ว
เราตกใจไหมอยู่ๆมีการบล็อก IG เกิดขึ้น
ไม่ได้ตกใจอะไรแต่ก็มาเริ่มมาเห็นข่าวอะไรพวกนี้แหละครับผมแต่ก็ จริงๆที่ผ่านมามันก็มีเรื่องเล็กๆน้อยๆปกติอะไรอย่างเงี้ยครับมีมานานมากแล้วครับผมมีมาตลอดนะครับก็เป็นปกติครับผมแล้วก็ หลังๆด้วย เรารู้สึกว่าเราเข้าใจแม่มาตลอดเราเข้าใจเขาจริงๆแล้วก็ไม่ใช่แค่ผมเข้าใจนะทุกคนรอบตัวผมเข้าใจแล้วก็ เข้าใจและส่งกำลังใจให้แม่มาตลอดครับก็ผมเรียกว่ามันเป็นช่วงที่ช่วงผลัดเปลี่ยนแล้วกันเนาะแล้วก็ผมรู้ว่าคุณแม่ผมก็ ต่อสู้กับมันอะไรอย่างเงี้ย
กับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นได้คุยได้เคลียร์กันไหมคะกับคุณแม่
จริงๆคุยกันตลอดเลยครับคุยกันเรื่องเป็นเรื่องปกติเลยครับคุยกันตลอดเลยครับผม
แสดงว่าคุณแม่บอกก่อนไหมคะนายว่าแบบอาจจะแบบบล็อกเพื่ออะไรอะไรเงี้ย
ไม่นะไม่นะผมก็รู้พร้อมทุกคนเนี่ยแหละครับผมใช่เพราะว่าตัวผมเองก็อย่างบอกผมทำงานทุกวันเลยครับก็ทำงานทุกวันอย่างนี้มาเป็นเวลานานมากๆแล้วครับผม
อ๋อ
ไอ้อย่างกับเรื่องการบล็อก IG ได้คุยกับคุณแม่เรื่องนี้ไหมคะ
ไม่ได้คุยครับไม่ได้คุยผมก็อยู่บ้านก็ถามนู่นถามนี่คุยอะไรเรื่องปกติเลย
เราคิดว่าสาเหตุมาจากอะไรอะ
ใช่แล้ว มันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆที่มันอยู่ในครอบครัวผมแบบมานานมากแล้วครับผมแล้วก็ มันไม่ได้มีอะไรครับแต่ว่าพื้นฐานก็คือทุกคนเข้าใจกันเข้าใจมีความรักให้กันอะไร
แต่มันก็คือเรื่องปกติทั่วไปใช่ไหมนายนิดๆหน่อยๆอะไรอย่าง
เกี่ยวกับเรื่อง
ใช่
ไม่ได้ปัญหา
งานอะไรเงี้ยเหรอนาย
เรื่องงานเป็นหลักครับเรื่องงานเป็นหลัก
หนัก
คือยืนยันว่าเรื่องที่เกิดขึ้นมันหลายคนมันโยงเนาะนายว่าแบบเฮ้ยมันเกี่ยวกับเรื่องความรักของเราหรือเปล่า
ครับผม คือจริงๆต้องเอาจริงผมเข้าใจว่าทุกคนมีความเป็นห่วงแล้วก็
อา
อยากรู้เขาเรียกอะไรนะเป็นห่วงแล้วก็แบบผมได้รับความเป็นห่วงเยอะมากเลยคือขอบคุณมากๆจริงๆสำหรับทุกความเป็นห่วงครับแต่ว่าเรื่องบางเรื่องมันเป็นเรื่องที่เซนซิทีฟจริงๆนะครับแล้วก็ถ้าจะผมให้ผมพูดอะไรไปเนี่ยสุดท้ายมันก็เป็นเรื่องที่ผมรู้สึกว่ามันก็จะทำร้ายแม่แล้วก็ทำร้ายตัวผมเองมันก็ไม่เป็นผลดีกับตัวผมนะครับแต่ว่าทุกอย่างเนี่ยเราก็อยู่ในความเข้าใจแล้วก็ความรักแล้วก็ตอนนี้ก็อยู่ในความ ดูแลของคุณหมอเรียบร้อย
แล้วนายเองอธิบายให้กับเฟิร์นยังไงบ้างกับเรื่องที่เกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆเฟิร์นแล้วก็ทุกคนรอบตัวผมเนี่ยเข้าใจหมดเลยแล้วก็รักแม่รักทุกคน
ค่ะ
อ่า
ไม่มีใครมีปัญหาอะไรกันเลยครับ ทุกคนรอบตัวไม่มีปัญหาเรามีแต่ความหวังดีความรักที่ดี
เออ
มีแต่ความให้ มีแต่ความให้ครับแล้วก็มีแต่ความเข้าใจกันจริงๆ
เออ
ใน
เหมือนหลาย ๆ คนก็มองว่าอาจจะเป็นเพราะนายอาจจะเยอะไม่ค่อยมีเวลาให้ท่านอะไรอย่างเงี้ยเราก็อาจจะมีความน้อยใจที่ไม่ค่อยมีเวลา
ๆได้
ใช่จริงๆผมก็ทำงานตามปกติมานานหลายปีมากเลยครับกลับมาบ้านก็ได้พูดคุยบ้างกินข้าวอะไรคือผมก็ทำตามปกติทุกอย่างที่มันมีมานานมากแล้วครับผม
ค่ะ
ก็คือนายยังใช้ชีวิตปกติกับแม่เหมือนเดิมทุกประการไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนไป
ถูกต้องครับถูกต้องครับแต่ก็ มันเป็นจากความเครียดเรื่องงานของเขาแหละครับที่มันคงสะสมแล้วก็ด้วยความรักที่ดูแลเรามาตลอดนะครับแล้วก็บวกกับตอนนี้มันเป็นช่วงที่ผลัดเปลี่ยนแล้วเนาะก็อยาก ให้ทุกคนเข้าใจว่าจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องที่ต้องการกำลังใจมากๆนะครับไม่อยากให้มีใครมาบั่นทอนกำลังใจอะไรกันก็อยากให้ทุกคนเนี่ยเป็นกำลังใจให้พวกเราทุกคนเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
อย่างที่ผ่านมานายเครียดมากน้อยแค่ไหน
ครับผม เครียดครับเครียดมากครับตอนนี้ที่สัมภาษณ์ก็เครียดเนี่ยครับเครียดมากครับ
พ
<laughs> ใช่แต่ว่าผมเชื่อว่าทุกอย่างมันใช้เวลามันใช้เวลาจริงๆไม่มีทั้งตัวผมทั้งคนรอบตัวผมไม่มีใครอยากทำร้ายอะไรใครเราใช้เวลา
อความเครียดแล้ว
ค่ะ
แล้วก็ให้กำลังใจแล้วก็สนับสนุนด้วยความเข้าใจกันอย่างเดียว
อา
แสดงว่าตัวเราเป็นห่วงความรู้สึกคุณแม่แล้วก็ความรู้สึกเฟิร์นด้วย
ผมเป็นห่วงทุกคนที่ ผมเป็นห่วงทุกคนอยู่แล้วครับ
อย่างที่วันนั้นที่คุณแม่โพสต์มันอาจจะค่อนข้างแบบแก อาจจะเดือดหน่อยวันนั้นนะคะที่โพสต์ล่าสุดว่าแบบฉันบล็อกเองอะไรอย่างเงี้ยนายตกใจไหมคะกับสิ่งที่คุณแม่
บล็อกเองอะไรอย่างเงี้ย
ที่คุณแม่โพสต์ล่าสุด
ก็เห็นพร้อมทุกคนแต่ก็ผมก็เข้าใจแกหมดเลย มันเป็นเรื่อง sensitive มากๆจริงๆครับจริงๆมันอยู่ในเรื่อง process นะครับมันอยู่ใน process นะครับแต่ก็ไม่อยากให้มันเร่งรีบอะไรใจเย็นให้เวลากันเถอะครับแล้วก็สนับสนุนกันนะครับผมแบบให้กำลังใจให้พวกเขาครับ
แสดงว่าตอนนายอยู่กับคุณแม่เองก็หลีกเลี่ยงที่จะไม่คุยกันเรื่องนี้ใช่ไหม ก็แบบ คือปัญหาเรารู้กันอยู่แล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่แบบพยายามหลีกเลี่ยงว่าจะไม่คุยกันต่อหน้า
จริงๆผมก็เต็มที่ทุกอย่างนะผมเต็มที่กับปัจจุบันทุกอย่างผมทำอะไรผมก็เต็มที่สุดด้วยความรักและก็ความหวังดีทุกอย่างแต่ว่าเรื่องเล็กๆน้อยๆบางเรื่องมันก็แบบมันเกิดขึ้นกันได้ครับผมแต่ก็ตอนนี้ก็มีแต่ความเข้าใจแล้วก็
ค่ะ
คุณแม่ก็ กำลังสู้กับมันอยู่นะครับแล้วก็อยู่ใน การดูแลของคุณหมอเรียบร้อยก็ ให้เวลาครับให้เวลา
พอเรื่องของนายมาเป็นข่าวเนี่ยก็กลายเป็นเหมือนประเด็นสังคมนิดนึงเพราะเป็นเรื่องที่หลายๆครอบครัวก็ประสบพบเจอเราได้รับผลกระทบอะไรกับข่าวที่แบบเหมือนมีคนคอมเมนต์ต่างๆใดๆบ้างไหมคะ
มีคนเสนอแนวทางว่าทำอย่างนั้นสิทำอย่างนี้สิ
อ๋อครับจริงๆมันเป็นเรื่อง sensitive มากครับเรื่องครอบครัวของทุกคนมันเป็นเรื่อง sensitive ผมขอให้ย้ำชัดเจนอีกครั้งว่าเรื่องในครอบครัวเป็นเรื่อง sensitive จริงๆครับผมคงพูดแล้วก็ชี้แจงได้ชัดเจนได้เท่านี้นะครับว่าทุกอย่างมันต้องให้เวลาแต่ทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นแล้วอ่ะมันต้องมีทางแก้ปัญหาหรือว่ามันต้องมีทางแก้ไขแล้วก็ทุกคนร่วมใจกันอยู่เนี่ยครับก็อยากให้สนับสนุนมองทุกอย่างให้เป็น positive กันนะครับไม่อยากให้ตีความเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่ทุกคนกำลังให้เวลาแล้วก็ช่วยกันอยู่ด้วยความรักจริงๆ
ทุกวันนี้มันกำลังดีขึ้นไหม
อย่างเวลานายออก
ทุกวันนี้สถานการณ์ทุกอย่างมันกำลังเป็นทิศทางที่ดีขึ้นไหม
มันไปทิศทางที่ดีขึ้นไหมทิศทางดีขึ้นไหม
มันอยู่ในช่วง process ครับอยู่ในช่วง process
ในการ เคลียร์ใจพูดคุยอย่างงี้เหรอครับ
ใช่ครับทุกอย่างเลยครับมันอยู่ในช่วง process ที่ พวกเราอยากมีความสุขทุกคนอยากมีความสุขแล้วก็มีความรักที่ดีมากเพราะฉะนั้นทุกขั้นตอนเนี่ยก็อยู่ในช่วง process อยู่ครับผม
อย่างเวลานายออกไปทำงานเนี่ยมีใครที่คอยอยู่กับคุณแม่เพื่อไม่ให้ ท่านอยู่คนเดียวแล้วคิดอะไรเยอะไปไหม
คืออย่างที่ทราบก็บ้านผมก็จะมีกันอยู่2คนมาตลอดตั้ง
ค่ะ
แต่เด็กๆเลยนะครับแล้วก็มีพี่ๆในวงการก็แวะมาบ้างคนที่ทำงานรอบตัวผมก็อยู่บ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่หลังๆแกก็อยู่กับแคคตัสมีการเลี้ยงเพจฝากเพจได้นะดูแคคตัสเข้าไปดูนะครับเป็นอะไรที่แม่ผมรักมากเลยนะแล้วก็ หลังก็มีเนี่ยครับมีพี่โบมาออกงานกับผมเพราะว่าแม่เขาก็เห็นด้วยว่าเขาเหนื่อยมากแล้วเขาก็อยากพักผ่อนนะครับผมนั่นแหละครับแต่ตอนนี้ก็ อยู่กับคุณหมอก็สบายใจ
นายกับบางคนแบบจับโยงนั่นจับโยงนี่เวลาแม่โพสต์อะไรก็จะไปโยงอะไรเงี้ยนายรู้สึกยังไงบ้างที่แบบเป็นดราม่าไปทั้งหมดเลยอะไรเงี้ย
เอาจริงหลังๆผมมองข้ามไปเลยครับมองข้ามปัญหาทุกอย่างไปเลยครับเพราะเรารู้ดีว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วเราก็
ค่ะ
ไม่ได้มีอะไรเราอยากรักษาเรามีแต่ความรักมอบให้กันอย่างเดียวความเข้าใจอย่างเดียวเลยครับ
ใบให้กำลังใจเรายังไงบ้าง
ให้กำลังใจครับใบเป็นคนที่ positive มากครับแล้วก็ support กันตลอดแล้วก็ส่งกำลังใจให้กันตลอดเลยครับไม่ใช่แค่ใบทุกคนรอบข้างตัวผมแล้วก็ตัวใบเช่นกัน
เขาเข้าใจทุกอย่าง
เข้าใจครับ
ในทุกวันนี้เรา balance ความสัมพันธ์ยังไงระหว่าง
อา
แบ่ง
คุณแม
กับคุณ
เวลาให้
่
แม่กับเรื่องความรัก
แล้วก็ระหว่างเฟิร์นด้วยทุกวันนี้เรา balance ยังไงในฐานะที่เราเป็นคล้ายๆเป็นคนกลางเลยนาย
balance ไงก่อนอื่นเลยผมก็ทำทุกอย่างตามปกติมานานมากแล้วครับ ขอย้ำอีกทีว่าก็ทำทุกอย่างมาตามปกติแต่ก็ ทำงานนู่นนี่เหนื่อยก็มีเวลา ครับผมแล้วก็มีความเข้าใจกันตรงกันแค่นั้นแหละ
คือนายก็ยืนยันแหละว่าตลอดเวลานายไม่ได้เปลี่ยนไปเลย
ใช่ใช่ก็ยังทำทุกอย่างเหมือนเดิมครับ
เหมือนเดิมไม่ได้
งานผมก็มีแต่ยุ่งขึ้นทุกวันด้วยครับผมใช่แต่
แสดงว่านายเองก็พอจะทราบข่าวต่างๆว่าแบบบางคนก็บอกว่านายไม่มีเวลาให้แม่เลยอะไรเงี้ยนายก็พอจะทราบใช่ไหม
อะ อยาก
แฟนแล้วก็ห่างแม่
ไม่จริงไม่จริงไม่จริงผมพยายามย้ำชัดเจนอีกรอบนึงนะครับแล้วก็
เออตรงนี้ต้อง
ผมเป็นอย่างนี้คือเราก็ทำงานผมเป็นคนบ้างานมากมีเวลาเพื่อมีเวลาส่วนตัวทุกอย่างเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ผมก็ทำอย่างนี้ตามปกติของผมมานานมากแล้วครับ
เอออะจริงๆเครียดไหมที่คนบอกว่าติดแฟนจนแม่งอนอย่างเงี้ย
ไม่เครียดครับไม่เครียดครับ
เพราะเรายืนยันว่าเราก็ใช้ชีวิตตามปกติอยู่กับแม่ก็ปกติมีเวลากับแม่ก็ปกติไม่ได้เปลี่ยนไปเลย
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ ถูกต้องครับถูกต้องผมก็รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นครับซึ่งตอนนี้มันก็อยู่ในช่วงเวลาที่process ในช่วงการปรับผลัดเปลี่ยนทุกอย่างเพราะฉะนั้นขอให้เวลาอย่างเดียวเลยแล้วก็อย่างที่บอกอีกครั้งหนึ่งในเรื่องครอบครัวมันก็เป็นเรื่องที่ sensitive มากพูดไปสุดท้ายคนที่ผลกระทบก็คือตัวผมกับแม่ผมก็อยากให้ทุกคนให้ มีความ support
อืม
มีความสบายใจให้กันและกันมีความหวังดีต่อกันและกันครับ
ค่ะ
ได้ชวนใบไปทำกิจกรรมกับคุณแม่บ่อยขึ้นไหม
นายอยากบอกอยาก
อะไรนะครับ
ชวนใบเฟิร์นไปทำกิจกรรมคุณแม่ไปเจอไปทานข้าวไปอะไรอย่างงี้บ่อยไหม
ก็ปกติครับว่างก็ปกติครับ
ก็คือยืนยันว่าใบก็ยังคุยกับแม่ปกติเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
ยังเป็นลูกสาวที่รัก
ไม่มีใครมีปัญหาอะไรกันทั้งนั้นครับไม่มีใครมีปัญหาอะไรกันทั้งนั้นครับผมใช่
เออ จริงๆอยากบอกกับทุกคนนะเพราะว่าบาง
แฟนๆเป็นห่วง
เพราะชาวเน็ตหลายคนอย่างเงี้ย
ครับ
ก็คุณแม่ก็ค่อนโดนหนักเหมือนกันนะ
มโนไปเอง
ใช่
เออ
ใช่
มีชาวเน็ตที่มโนไปเอง
อย่างนายรู้สึกไงบ้างชาวเน็ตบางคนเขาบอกว่าให้แบบนายปล่อยเฟิร์นไปเถอะอะไรเงี้ย เขาพูดอย่างเงี้ย
ไม่เป็นไรเลยครับผมก็ถือว่านั่นคือความเป็นห่วงที่มอบให้กับคนที่ใกล้ชิดของผมนะครับทุกคนมีแต่ความหวังดีครับผมเห็นมาหมดแล้วมีแต่ความห่วงใยมีแต่ความห่วงดีเพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้า เราเข้าใจกันทุกคนรอบตัวผมเข้าใจกันเรามีแต่ support กันแล้วก็เดินไปข้างหน้าอย่างเดียวเราไม่มีมาคิดถอยหลังอะไรเราเดินไปข้างหน้าอย่างเดียว
นายสงสารคุณแม่ไหมอะเพราะว่าโดนหนัก
ก็เป็นห่วงมากครับผมเป็นห่วงมากก็แน่นอนว่าเขาก็อ่านครับแล้วเขาก็เครียดเลยครับแล้วก็
มีบอกแม่ไปว่าให้เบรกเรื่องโซเชียลไป
เขา
งดโซเชียลไหมเพราะว่า
เลยดีกว่าไหมอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้ก็อยู่ในมือหมอแล้วผมก็สบายใจ
คือคุณหมอห้ามให้ไม่ให้ดูโซเชียลเลยป่ะคะหรือว่ายังไง
อันนี้เป็นเรื่องการรักษาของหมอผมบอกไม่ได้
อันนี้คือคุณแม่ต้องพบเขาเรียกว่าอะไรนะนักจิตบำบัดอะไรอย่างเงี้ย
ผมขออนุญาตไม่พูดมันเป็นเรื่อง sensitive จริงๆครับ
โอเคนะ
อย่างข่าวที่เกิดขึ้นมันกระทบความสัมพันธ์ของเรากับใบเฟิร์นบ้างไหม
ความสัมพันธ์ของผมกับเฟิร์นยังคงดีแล้วก็พัฒนาดีต่อขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ใช้ชีวิตทุกวัน support กันคนไม่ใช่แค่เฟิร์นครับคนรอบข้างตัวผมทุกคนเลยครับแล้วก็ขอย้ำอีกทีนะครับเรื่องนี้ก็เป็นเรื่อง sensitive จริงๆขอให้เวลาแล้วก็ทุกคนก็รู้สึกว่า ส่งพลังงานที่ดีๆให้กันและกันมีความหวังดีต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันดีกว่าครับขอบคุณมากครับ
อ่ะโอเคนะ